กาตเมปัญจธัมมาภาเวตภา ธรรมห้าอย่างที่ควรทำให้เจริญเป็นไฉน ปัญจังคิโคธัมมาสมาธิ คือสัมมาสมาธิมีองค์ห้าประการ ปีติปรณตา สมาธิที่มีปีติแผ่ไป สุขาปรณตา สมาธิที่มีความสุขแผ่ไป เจโตปรณตา สมาธิที่มีการกำหนดจิตแผ่ไป อาโลกาปรณตา สมาธิที่มีแสงสว่างแผ่ไป ปัจเจเวคณนิมิตตัง สมาธิที่มีนิมิตเป็นเครื่องพิจารณา อิเมปัญจธัมมาภเวตภา ธรรมห้าอย่างเหล่านี้เป็นธรรมควรทำให้เจริญ